คุณคะ มีผ้าอนามัยไหมคะ หนูขอยืมได้ไหม
ไม่มีอ่ะ
นี่เหมียวแกไม่รู้หรอว่าเขาเป็นคนขี้เหนียวอ่ะอย่าไปยืมอะไรเขานะ
ใช่ คือเขาเป็นคนบ้างานมาก วันๆในชีวิตเนี่ย มีแต่งานงานงานแล้วก็งาน ถ้าแกไม่รู้อะไรเนี่ยฉันจะเล่าให้ฟัง
เออ คุณเชอแตมครับ ผมขอยืมบีฟงานแล้วก็ บันทึกการประชุมหน่อยได้ไหมครับ พอดีว่าผมลืมอะครับ ถ้าเกิดผมไม่มีส่งเนี่ยผมโดนตำหนิแน่เลยอะ ได้ไหมครับ
อ๋อเหรอคะ ได้ค่ะ ส่วนนี้ต้องทำยังไงนะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ
จริงๆของฉันก็ด้วย อ่าพี่แตมคะ วันนี้พี่แตมทำโอทีแทนหนูหน่อยได้ไหมคะพอดีว่าแม่หนูป่วยเข้าโรงพยาบาลนะคะ
ฉันไม่ว่างอ่ะ
เออพี่แตมมีธุระอะไรเหรอคะ
พอดีว่าฉันจะกลับไปเล่นเกมอ่ะ
เขาอะก็เป็นแบบนี้แหละอย่าไปยุ่งกับเขาเลย เมียว พอดีว่าวันเนี้ยแกช่วยทำโอทีกับโปสเตอร์ให้ฉันหน่อยได้ไหมอ่ะ แม่ฉันน่ะยังไม่ออกจากโรงพยาบาลเลยอ่ะ
ได้
จริงเหรอแกเป็นคนดีจังเลยอ่ะขอบคุณมากเลยนะ
ไปละ มะเหมี่ยว เออ พอดีผ้าอนามัยฉันหมดพอดีอ่ะฉันก็เลยไปซื้อมาใหม่ แล้วก็ ฉันเตรียมชุดให้เธอใหม่ด้วยรีบไปเปลี่ยนสิ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวฉันช่วยนะคะ
นี่เธอเพิ่งมาทำงานได้เดือนแรกเดือนเดียวเองอะ แล้วทำไมถึงได้ทำโอทีอะ
เออ คือฉันช่วยน้ำตาลเขาอะค่ะ แม่ของเขาป่วย อีกอย่างหนึ่งเพิ่งมาทำงานเดือนแรกอะก็เลยไม่กล้าปฏิเสธ
วันหลังถ้าหากว่า เธอไม่กล้าปฏิเสธอะ ก็หาทำตัวให้มันยุ่งๆเข้าไว้รู้ไหม งั้น เดี๋ยวฉันช่วยแล้วกันแค่ครั้งเดียวนะ
ขอบคุณค่ะ โอ้
ไม่งงใช่ไหม
ไม่งงค่ะ คุณแตมทำงานเก่งมากเลยนะคะ ทำงานก็ไวด้วยอะ
ประสบการณ์จะสอนเราเองจ้ะ
ฉันพอจะเข้าใจในสิ่งที่คุณแตมทำแล้วค่ะ
เข้าใจก็ดีแล้วจ้ะ แล้วก็อันนี้ใส่ตรงนี้นะ
เฮ้ยแม่เหมียวขนมอะไรขอกินด้วยคนนะ
ไม่ให้
เอ้า นี่เธอติดนิสัยขี้งกจากยายเชอแตมมาใช่ไหมเนี่ย
ทำอะไรกันอะ
ขี้งกอ่ะ
ฉันไม่อยากใจดีกับพวกเธออีกแล้วเพราะสุดท้ายฉันก็ไม่เคยได้อะไรกลับคืนมาเลยอะ อีกอย่างเวลาทำงานอะพวกเธอเอาแต่เล่นเกมดูซีรีส์ไปวันๆพอถึงเวลาต้องทำงานกลับอ้างว่าคนที่บ้านไม่สบาย ฉันถามจริงเหอะพวกเธอไม่อายบ้างหรือไง ฉันไม่แปลกใจเลยว่าทำไมพี่แตมถึงไม่เคยสนใจอะไรพวกเธอเลยอะ
นี่พวกคุณทำอะไรกันอ่ะ เอาละครับ ผมมีข่าวจะมาแจ้งให้พวกคุณทราบนะครับ ผมจะไปเปิดบริษัทที่จังหวัดเชียงใหม่ โดยให้คุณเชอแตมเป็นผู้อำนวยการของที่นั่น มีใครอยากไปบ้างครับ
ผมครับผมผม
ฉันค่ะฉัน
เอาผมไปนะครับ ฉันไปสิ ผมนะครับ
ผมจะให้คุณเชอแตมเลือกพนักงานของเขาเอง เชิญเลยครับคุณเชอ
เอ่อ ฉันขอเลือกคุณมะเหมี่ยวค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เป็นไปได้ไงอ่ะคือ มะเหมี่ยวเพิ่งมาทำงานแค่เดือนเดียวเองนะครับพวกผมทำงานมาตั้งนานทำไมไม่ได้ไปอะครับ
ใช่ใช่ค่ะทำไมพวกเราถึงไม่ได้ไปล่ะคะ
ใช่
เอาละครับ ผมจะถือว่าการตัดสินใจของคุณเชอแตมคือที่สิ้นสุดนะครับ ใครมีปัญหาอะไรไหมครับ
ไม่มีครับ
อ่ะงั้นก็ แยกย้ายไปทำงานก็ได้ละ ผมฝากคุณดูแลเขาด้วยนะครับคุณเชอแตม
รับทราบค่ะ
ค่ะ พี่แตมขอบคุณมากนะคะ
งั้นเดี๋ยววันนี้พี่จะเริ่มสอนงานให้เลยแล้วกันนะ
ได้ค่ะ
Action Project.